ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจ ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณคณะเจ้าภาพ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ดูทุกทุกท่านครับ ถึงแม้น วันนี้อุปสรรคคือฝนคือฟ้า แต่ดาวตลกบอยก็มาจ้า
มาแล้วจ้ะ
วันนี้ พระเอกเต็มตัวครับน้องเบล
นานๆได้ลำอยู่บ้านไม่เคยลำละมั้ง
ปกติเป็นโจ๊กครับ งานพ่องานแม่ครับไม่เคยช่วยงานใคร บอยบ้ามั้ง ไม่ตลก
ทิเบตราชา ทรงพระปรีชา เชื้อกุสุมาลชาติสูงศักดินาง มหาอำนาจ เกิดก้องประกาศแก้วกา ฝีมือเกินใคร ฉลาดในความคิด ทั่วทศทิศ ขั้นคราม พระมั่นคง ลงสงครามเต็มไป ด้วยความเข็นฆ่า เสียงดีไม่เหมือนได้ใสนะ กูเหนื่อยว่ะ โปรดปรานการรบ คบตำรับ แต่ไม่ ยอมรับเรื่องรัก สตรีมากมายหมายสมัคร นึกเกลียดชังนักหนักหนา ไม่ต้องชะตา บรรดา สตรี เห็นแล้วบัดสี ในตา
น้องเบลครับ เป็นทิเบตราชา